สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Wu Om Chamniansiri นะครับ โอเค อ่าเออเจอเออโอเคครับ เออ แล้วก็มาเข้าเซิร์ฟคุณออฟแกนกันนะครับ โอเค เอิมอยู่ไหนกัน
ตัดไม้ทำลายป่า
โอเค ท่านผมจะไปฆ่าหมูตัวนั้น
คนหาเนื้อกับคนออร์แกนนะครับ
อ้า
เออคือตอนนี้นี่หลอดอาหารแบบทรมานตัวเองมาก อีกสองหลอดก็วิ่ง อีกสามหลอดก็วิ่งไม่ได้แล้ว
เย้ ผมมีเนื้ออยู่สองอัน
เฮ้ยขออันนึง เอาหายไปไหนกันหมดแล้ว โอเคอยู่นั่น ตัดในป่าดิ พี่ตัดตรงนี้ก่อน พี่ตัดต้นนี้เพื่อเอาไม้ จะทำที่ขุดหินมาพี่ เอ้ยที่ขุด
ทำได้ไม้โอ๊กกับไม้ธรรมดา
ไม้โอกับไม้โอกับไม้ขาวดิ ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวพี่ทำโต๊ะคราฟเองนะ ไม่ต้องทำนะ อูเอาอาหารมา อูหลอดอาหารเต็มอ่ะ เอาอาหารมาก่อน เดี๋ยวถ่ายทุกวันเลยเนาะ เพราะเขาก็หยุดแล้วอะอยู่ไหนวะ
คุณวิ่งเลยอ่ะ
มืออยู่ไหนเฮ้ยเดี๋ยวเหอะอย่าให้พูดคำหยาบ
เอ้ย
โอเคขอบคุณ
ออมย่อเบียดจัง โอเคครับ
ที่ที่จุที่อยู่จอยยันได้นี่คือนี่
อืม
เอ้ยเดี๋ยวผมใส่หูฟังดีกว่า แป๊บนึง
โอเค เอ้ย
หูฟังหายไปไหนอะ
ไม้เยอะ
โอเคเจอเจอละ
จังเลย หก เอิมไปตรงนู้นว่ะ
ว้าว
โอ้โห
<coughs> ทดสอบทดสอบ โอเคนะ
แล้วผมครับขวานให้ทุกคนนะครับ
คือตอนนี้อาจจะไม่ได้ยินเสียงเกมนะตอนนี้ผมใส่หูฟังอาจจะไม่ได้ยินเสียงเกมนะ ก็ต้องขออภัยกันด้วย นะพี่หนีนะ
ทุกคนอยู่ไหน
พี่เป็นคน พี่เป็นคนหาข้าวแล้วกัน
โอเค ท่านอยู่หาไม้กับออม
เดี๋ยวอูไม่อูอูนี่อูหาหิน อูเป็นคนขุดหิน คืออาจจะไม่ได้ยินเสียงเกมนะ เพราะว่าผมใส่หูฟังไปแล้ว
กล่องครับ ชื่อคุณครับอยู่ไหนเนี่ย
ยังไม่ยังไม่ได้ทำเลย
โอ้ อย่าหนี ให้ขวาน
เดี๋ยว เอาขวานมาดิ
เดี๋ยวทำกล่องคราฟกัน
เดี๋ยวตีตายเลย อันนี้ก็เสียงดังจังโถขออภัยนะครับที่เสียงดังนะครับ
มาตรงนี้ทุกคนมาตรงนี้โต๊ะคราฟอยู่นี่ ออมทำโต๊ะคราฟไปใช่ปะ
ใช่
อ๋อทำทำไมวะ
ก็ทำเอาไว้เผื่อลงเหมืองไง
เออทำทำไปเถอะ
ต้องทำก่อนก็ได้นะ
รู้ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่นี่ฉันพี่จะทำฟาร์ม
แจนอย่าไปไหนเอาให้ขวาน
ไม่เอาไม่เอาพี่ไม่เอาขวาน พี่ใช้มือเนี่ยแหละ เดี๋ยวตัด เอ้ยเดี๋ยวทำไอ้นี่ก่อน ทำฟาร์มต้นไม้ตั้งแต่เริ่มต้นเลย
เดี๋ยวไปหาหินกัน
ไปหาหินมาแล้วแล้วเฮ้ยช่าง
ฝากทำขวานหินด้วย
ออมมาโตค้ามให้อูดิ ตอนนี้กำลังหาซีดอย่างเมามัน
อยู่ไปไหน
เพื่อแกสร้างบ้านแถวนี้นะ
เออ โอเค เพราะตรงนี้มันแถวจุดเกิด
มันอุดมสมบูรณ์
อืมอุดม
ตรง
อยู่ไปไหนอ่ะ
สมบูรณ์ดี
นี่ไงมีถ้ำด้วย
ตำรวจเอ้ย ใกล้มืดแล้ว ใกล้มืดแล้ว
มีถ้ำมีโคมีหินมีภูเขา โอ้โหสบาย
รีบรีบขุดรีบรีบขุดหินเลย ซอมบี้เกิดแล้วใช่ไหม เสียงซอมบี้มาตั้งแต่แต่ไกลเลยออม
ตะแก่แต่ไกล
อืม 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 โอเค ถ้ามีเสียงรบกวนใดๆก็ต้องขออภัยด้วยนะ
โอ้ย
ถ้าผิดพลาดใดๆก็ขออภัยไว้ที่นี้ก่อนแล้วกัน
โอเค เอิ่ม
ขออภัยเพื่อ
<laughs> เฮ้ย ออมตามมาทำไม
ไม่ใช่เอาจะให้โต๊ะครับ
เอ้ย ไม่ต้องให้
คิมคิมคิม ไปนั่งตรงนู้นไปไปนั่งเล่นอยู่น้องนู้นไป ไปเล่นอยู่
อยู่เอาโต๊ะครับด้วย
ไม่เอาอ่ะ
อืม
ไม่ปัญหา
มีตรงนั้นแหละคิมพอแล้ว
อ้าวเลือกแกนบอก
โอเค
เฮ้ย creeper
What the keeper and
ซอมบี้
เอาซ่อมสวัสดี
อันเฟอร์ซอมบี้
หิวมากเลยตอนเนี้ยบอกเลย
ออมด้วยหิวมาก
คือ พี่ไม่กลัวซอมบี้เลยพี่กลัว creeper
เหมือนกัน
คือคือ creeper อยู่ตรงนั้นอ่ะ แล้วพี่จะเดินกลับไปเอาโต๊ะ craft craft ดาบยังไง
คือ ซอมบี้มันพื้นฐานไง
เออ แล้วพี่เปิดโหมด hard
แต่ว่าไอ้ creeper เนี่ยเด
พี่เปิดโหมด hard นะ
เออ
เพราะเดี๋ยวนี้พี่จะเล่นโหมด hard แล้ว ไม่เล่นโหมดธรรมดาแล้ว กากโหมดธรรมดาแล้ว
เล่นโหมด hard มันดีนะ hard hard แบบ
เฮ้ยบางทีเราได้ชุดเกราะด้วยนะบางทีไม่ต้อง craft
hard เลยอะ เออ ได้ชุดเกราะ enchant ก็มี
เออ อืม
โอ้ย
อุ๊ย แกะนึกว่าอะไร เฮ้ย อูได้เหล็กยัง
ยังยังไม่มี ยังไม่มีเห็ดอีก โอ้ย
เหล็กไม่ใช่เหล็ก เหล็กไม่ใช่เห็ด เห็ดอะไรอะคะ
อ้อเจ็บ
เอาหินมาให้พี่ก่อนเถอะ
เจ็บจุงเบย
คือ อ้าวออมตก
เอือ
ออมตกหน้าผาตาย ใช่ไหม อ่ะเฮือแหลกกันเลยทีเดียว
เจ็บจุงเบย
ออมตกหน้าผาตายนี่ทำให้เครื่องพี่นี่ เอฟ พี เอส ขึ้นสูงถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
หืม คนนี้ก็เวอร์ มา มาฆ่าแกะกันเลย
เอื้อ อะเฮือ I hate creeper และ creeper มันอยู่ตรงโต๊ะคราฟเรา ทำไงดี
เดี๋ยวหาแกะล่าล่าแกะก่อน
ทำไงดี creeper อยู่ตรงโต๊ะคราฟเรา เฮ้ย อูมีเหล็กยัง
ยัง
เอาหาเหล็กมาก่อนเร็ว
ไม่
อุ้ย อุ้ย ต้องวิ่งหนี หนีสเกล
หาเหล็กมาก่อน เร็วขอร้อง พี่ต้องการดาบ
นี่พวกคุณอยู่ไหน
เพราะ creeper
เซอร์ โอ้ ผมนี่ถึงกับวิ่งหนีสเกล
ใครมีท็อตมั่ง
ไม่มีอ่ะแต่ว่าวิ่งหนี
เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้กับ skele ตามหลังโอ้ยอย่าพามาหาพี่ดิ
ผมตกหลุม
อ้าวออมขุดขึ้นมาเองแล้วกันเฮ้ยอย่าพามาหาพี่ดิอ่ะพี่สมทบไปให้ อ่ะ
โอ้ยปิวเลย โอ้ยเดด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 
พี่อูตายครับผมตายเพราะซอมบี้ นี่หมด
โอ้
hard
ย
หมด hard ยังตาย
spider
คือคือตอนนี้เหลือผมคนเดียวใช่ไหมเนี่ย ที่ยังอยู่ตอนนี้ มันไม่ใช่ normal นะอู
คือตอนเนี้ยวิ่งหนี spider อยู่
มันไม่ใช่ normal นะ
มาแล้ว โอ้ยขนแกะ
พี่เก็บขนแกะไป
เฮ้ย ไอคนโด
เฮ้ย spider ตกใจหมด
เป็นไง
พี่ไม่กลัว
ไอคนขี้โด
พี่ไม่กลัว
มามามา
อ้าย
ไออู เอ้ย
ไอคนขี้โด
เดี๋ยวตี ทำไมอ่ะ
เอาขนแกะมาเลย
ไม่ เมียพี่ไม่ให้อาหาร
ผมต้องไปฆ่าแกะ
พี่มีอาหารอยู่ทำไมปักไม่ได้อ๋อนี่มัน seed อ้าวไม่มี sapling เลย เอานั่น sapling อยู่นั่นไปแล้ว
วิ่ง เดิน
บาบาบา
ได้ผลแกกี่อันแล้วออมอยู่ไหนอ่ะ
อันเดียวเอง
ก็รวมมีสอง
ผมหาทางกลับไม่เจอ
เฮ้ยสเกล
<laughs> ตกใจเหมือนกัน โอ้ยสเกลอีกแล้ว
ไอ้ สเกลอย่าตามตู
ตามตูด
ไอ้เฮีย
ไอเทนทำอะไรครับ
มีคำหยาบแล้วก็ขออภัยนะ
เฮ้ย โอ้โห
ผมนี่ถึงกับวิ่งหนีแบบสุดชีวิตอะ
ตอนนี้ก็ โอ้โห ผมนี่เห็นคุณกำลังวิ่งอยู่กับสเกลโดยอัศจรรย์อันยิ่งใหญ่
วิ่งสุดตีนแบบ โอ้โหโอ้โหขึ้นไม่ได้เลยเหรอ
<laughs> อัศจรรย์อันยิ่งใหญ่คุณไม่เห็นชื่อผม
เฮ้ย โหมด hard นี่มันโคตรยากเลย spider สองตัว
ผมเห็นใครไม่รู้ใส่เสื้อสีเขียว
ผมเองแหละ
ไม่ให้โอ้ซอมบี้ไม่ใช่เหรอ
ซอมบี้มันเสื้อฟ้า
ผมเห็น skeleton
โอ้โอโอ้โอโอ้โอ
ต้องซ่อนตัวในน้ำแล้วแหละ
ตาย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 แน่เลยเราตายตายแน่แน่ตายแน่ วิ่งหนีกันโอ้โห spider ค่ะ
เวลหนึ่งแล้วผม
เรื่องสองแล้วพี่
โอ้ยผมตอนนี้ไม่มีเนื้อเน่าบอกเลย
พี่มีแน่แน่ แต่อยู่ที่ว่าพี่จะรอดหรือไม่เพื่ออูโดนแทนพี่แล้วขอบคุณอู
มา เดี๋ยวผมแป๊บนึง
แบบโอ้โหหัวใจแบบหืมรถแบบ เหลือเหลือเหลือหลอดสุดท้ายแล้วตอนเนี้ยโอ้โห
รัวๆ โอ้ลดครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะ
พี่ไม่ครึ่งพี่เหลือหลอดสุดท้าย
แล้วตรงกล่อง แล้วดูตรงกล่องคราฟดิโอ้โหสเกล
ระวัง creeper นะ ไอ้ซอมบี้เอาเนื้อมาเอาเนื้อนายมา
อื ม เอานี่มา
เอาเนื้อเอื้อ
เอานี่มาเอานี่ด้วย
จะ ตาย
ตาย ไอ
วิ่งหนี
้ไอ้ spider จะตามเรามา
มาได้เวลาแล้วโอบูโอบู
เอาครับครับดาบได้ปะ
เออ
โอเคเยี่ยมมาก
ก็เจอเป้าหมายสำคัญ
พี่ไปคราฟดาบมั่ง
เจอเป้าหมายสำคัญแล้วอะ
ก็โต๊ะคราฟไง
ไม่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 
เฮ้ยดาบดาบดาบ ฆ่าระบัดดาวเลย ถ้าเกิดพี่ได้สติงอีกอันพี่จะทำธนูแต่พี่ไม่มีลูกแค่นั้นแหละ อืมคนละลูกกันนะ <laughs> อย่าคิดไปลูกนู้น
เอ้ย
อ้าวโอ้ไหนบอกว่ามีดาบว่าตาย
เฮ้ยใครวิ่งไปหาจุดตายอูอะ
ทำตายด้วย
บอกเลยว่าอย่าคิดมันมีสเกลใส่ชุดเกราะอยู่
หรอ
เออดิ
เดี๋ยวพี่บูเอง พี่มือบูดาบหินมา
ไม่
มา ไหนตรงไหนที่อูตาย
ไม่โดนสไปเดอร์ลุม
เอ้ยตายอ่ะ
ตรงไหนตรงไหนที่อูตาย
คือแบบมันมัน มันหาจริงๆอ่ะมันยิงกลับหลังเลยอ่ะมันยิงทะลุหัวตัวเองอ่ะคิดดูดิ
อืม ฮะไหนตรงไหนที่อูตาย ตรงไหน
มา
มาเดี๋ยวพี่บูเอง
ไปที่แหล่งน้ำ
เฮ้ยเจออ๋อเห็นแล้วเอาแกะก่อน
ไอ้ ไม่อยู่แล้วโอ้ วิ่งวิ่งอย่างเดียวไม่อยู่แล้ว
ตาย เอาชุดเกราะมา อูอย่าเก็บของพี่นะ อูอย่าเก็บของนะ
ออมเลเวลหนึ่ง
อูอย่าเก็บของนะ พี่เลเวลศูนย์นะ ตายสองรอบ อย่าเก็บของพี่
เลเวลสองเลยนะ
เอ้ยเก็บของพี่ทำไมอ่ะ เฮ้ยเอาชุดเกราะมาอุตส่าห์ฆ่า
สม สมจากการที่พี่แกนไอ้นี่
เลือกเกมนี้
เฮ้ยเอามา
เลือกเกมนี้
พี่จะฆ่าอู
เลือกเกม
เอามา
ก็พี่แกนยังไอ้นี่เลยอ่ะ
เฮ้ย อะไร
พี่แกนยังขโมยของอู๋เลยอ่ะ
นั่นนั่นมันขนแกะแค่ขนแกะพี่จะเอาไอ้นี่พี่จะเอาไว้เก็บไว้เออไม่เป็นไร
ขนม เลือกเกม
โห
พี่เจอตัวใหม่แล้ว
แคนทำขนมโฮ
ขนแกะ
เลือกเกมแคนทำขนมโฮ
รู้แล้ว เอ้า skeleton จากไหนวะ
เฮ้ย
สม
ไม่เป็นไร
ไม่
โทษทีที่มาเก็บของหมูเดี๋ยวเอาคืน แต่ซีพี่พี่ไม่ให้คืน
อยากเก็บเลเวลผม
ขอขอยืมชุดเกราะแป๊บนึงนะ
อืม
จะไปสู้กับซอมบี้
ไม่มีคนเก็บเลเวล
พี่จะไปสู้กับซอมบี้
มีคนเก็บเลเวลออม
พี่สู้กับซอมบี้อยู่เอ้ยสเกลซอมบี้ตัวไหนเอ้ยโทษโทษโทษ เอ้ยซอมบี้ตายแล้วใช่ปะ
มีคนเก็บเลเวลออมออมต้องเอาเลเวล
เลเวลอะไรเฮีย ออมอย่ามั่วอย่ามั่ว อุ้ยอุ้ยคุณออร์แกนผมช่วย
ขอบคุณอ่ะเอาชุดเกราะคืนไป แล้วเอาแล้วเอาหมวกพี่มา
เอาเลเวลออมคืนมาด้วย
เอาหมวกพี่มาด้วย หมวกชุดเกราะหมวกชุดเกราะพี่เอาคืนมาด้วย พี่จำได้ว่ามันมีอีก
มีคนเอาออม
มันมีแค่นี้เออโทษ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 
ออมก็ต้องเอาของ
พี่จำได้ว่ามันมีอีก
มันหนูนะใส่ไหม ไอ้
ไอจำได้ว่ามันมีอีก
สาลี่ ยาย ยายอย่าลืมเอาถ้าไม่ได้กินนะใส่ตู้เย็นนะเดี๋ยวมดขึ้น
เอา เอาเอาเสื้ออูไปดิ
เอ้าเสื้ออัว
ที่บ้านหนูไม่ได้เอาใส่มดขึ้น
เออเอากางเกงที่มา เอ้ยโทษ เอากางเกงที่มา
อ่ะกางเกง
นั่นไงพี่ว่าแล้วใครเอาชุดพี่ไป
ของกิน
รู้ยัง
ออม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไปเถอะเอาไปเถอะแบ่งแบ่งกัน
ก็มีคนขโมยของออม
ออมมีอีกปะ ถ้าพี่รวมร่างกับออม
นี่ไงของอู่ที่กระจายโอ้โห
ถ้าพี่ ถ้าพี่รวมร่างกับออมนี่คือครบเลยนะ
ก็เรียกแกเอาเลเวลออมไปดิ
เอ้าใครจะไปรู้อ่ะ
เอ้าพี่แกนของอู่ไม่ใช่หรือ
ขอเก็บ คือตอนนี้เราต้องหยุดรวมกันอ่ะ
เออ
กลับไปกลับไปจุดที่มีไอ้นี่ก่อนดีกว่า
ซอมบี้ซอมบี้
กลับไปจุดกลับไปจุดไอ้นั่นของเราก่อน
ซอมบี้วิ่งแล้ว
เออ
คือตอนนี้หลงทางแล้ว
โอเคผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
ซอมบี้